เอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งครับกับ KAPOM TV นะครับผมในวันนี้เราจะมารีวิวขนมเซเว่นกันนะครับผมก็จะมีตามนี้เลย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในวันนี้นะครับ เรามี สี่ อย่างด้วยกันที่จะมารีวิวนะครับ ก็จะมี ของที่ผมชอบกิน แล้วก็มี สาม อย่างนี้ที่ผมเจอมาใหม่ๆใน 7-Eleven นะครับ เป็นของ Playmore อีกแล้ว แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นลูกอมมัทฉะนะครับ ก็เลยจะมาลองกินดู แล้วก็มีของ Playmore สองอันก็เป็น gummy กับอะไรไม่รู้ของแอลินเป็นแครอทเนี่ยแหละ โอเค ลองชิมกันเลย เปิดอันแรกเลยนะครับ เราก็มาลองของที่แตกต่างกันก่อนนั่นคือ ลูกอมมัทฉะใช่ไหมวะ ใช่ โอ้โห ข้างในก็ ไม่มีห่ออีกนะครับ ก็แกะปุ๊บ เจอปั๊บเลย โอ้โห รูปทรง ข้างในมี หก เม็ด สิบห้า บาท โอเค นี่ก็กำไปแล้ว โอเค ก็คงเค็มมือไปนิดนึงอ่ะ เออเออเอาวะ ยี่ห้อนี้เลย โอเค เราไปลองชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่า ต่อไปก็เป็นของยี่ห้อ Playmore กันนะครับผม อันแรกเราเปิดมาเลย Playmore อันนี้เป็นอันใหม่มั้งผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เป็น Playmore Bunny Ring Gummy เป็นเยลลี่ ลูกกระต่ายเป็นแหวนเหรอ ถ้าจะเจ๋งดีว่ะ ลองดูดิ เฮ้ย ใช่ว่ะ เป็นแหวน โอเค ข้างในห่อก็จะมี สี่ตัว สี่สีเลย นะ ตามนี้เลย พอใส่อย่างนี้นึกถึงคาเมนไรเดอร์วิสาดไม่รู้นะ ใช้แหวนปุ๊บ แปลงร่าง โชว์กิน โอ้โหเหนียวเหนียว รู้รู้ความเหนียว อืม โอ้โหเหนียวมากเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ จะใส่ ใส่นิ้วเลยดิเฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยผ่านผ่าน ให้ดูซองกันอีกที ต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับกระต่ายอีกแล้ว แต่อันนี้เป็นอาหารกระต่ายแทนนะ Bunny Teeth อ้าวฟันกระต่ายเหรอ มันรูปห่อเงี้ย มันเป็น <laughs> มันเป็นมันเป็นฟันกับเหงือกอ่ะ กลิ่น รสนมมากเลย ลองชิมกันเลยดีกว่า เกล็ดน้ำตาลมันทำให้ รสชาติมันแปลกๆ ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คิดว่าไอ้แหวนเนี่ยอร่อยกว่าไอ้แหวนกระต่ายเนี่ย แหวนกระต่ายอร่อยสุด นะหาซื้อกันได้เซเว่นเนี่ยต่อไปเราก็มาชิ้นสุดท้ายกันเลยนะครับเป็นต้องเรียกต้องเรียกว่าเป็นของโปรดที่ผมชอบกินเข้าไปเซเว่นทีไรผมต้องซื้อมากินทุกที่ก็คือขนมขบเคี้ยวขนมข้าวโพดอบกรอบรสนมนะครับแอบกินเลยดีกว่าแค่ได้กินก็ฟินก็ฟินฟิน นะฮะเป็นไอที่มันเป็นท่อๆอย่างเงี้ยกรอบๆ ชอบเมื่อตอนสมัยเด็กๆนะไอขนมแบบนี้นะเวลาซื้อมามันจะต้องแถมไอตัวตุ๊กตุ่นพลาสติก มาข้างในอ่ะ หรือไม่ก็เป็นลูกเด้งอยู่ข้างในอย่างเงี้ย เจ๋งนะ สมัยนี้มันไม่มีแล้วดิ มีขนมอีกยี่ห้อหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้อะถ้าใครยังจำได้ที่มันจะเป็นขนมห่ออย่างเงี้ย พอแกะออกมามันจะระเบิดปั้งแล้วมันก็จะมีไอ้แบบประกายประกายเป็นเพชรเพชรกระจายออกมาแล้วมันก็จะมีขนมอยู่ในเนี้ยอยู่ในห่ออ่ะแล้วมีลูกเด้งแถมให้ลูกหนึ่งช่างมันเถอะ ถ้าใครจำได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับเพราะว่าผมจำไม่ได้จริงว่ามันอะไรไอ้ลูกอมชาเขียวนี่ยังอมไม่หมดเลยเนี่ย โอเคผมก็รีวิวขนมสี่อย่างนี้แล้วแล้วก็ ใครที่ชอบขนมชิ้นไหนก็อย่าลืมไปหาซื้อกินก็ได้ตาม 7 eleven มีอยู่แล้วแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างนะครับว่าใครชอบอันไหนหรือเคยกินอันไหนเม้นต์มาข้างล่างนี้เลยและคลิปต่อไปผมจะทำเกี่ยวกับอ่า แฮชแท็ก ask pom ครับก็ถามกันมาได้รัวๆเลยผมเก็บไว้เยอะแล้วแหละไอ้ ask pom ที่น้องๆถามกันมาส่วนมากก็จะมีแต่เกี่ยวกับไอ้ก๋อยเนี่ยแหละครับว่าอยากทำคลิปอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับไอ้ก๋อยหน่อยว่ามันเป็นมายังไง ทำไมถึงตั้งชื่อนี้ใช่ไหม จัดให้ได้เลยทำให้อยู่แล้วแต่สำหรับน้องๆที่จะทำให้พี่ได้ก็คือ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยพี่ชอบอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่า sub แล้วอีก เก้าพัน กว่า sub ก็จะถึงหมื่นทำต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe ตอนนี้ปิดสันติ ปุ๊บ